สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จากสถานการณ์ของปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นควันจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือขยะมูลฝอย ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของต่อสิ่งมีชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็น มนุษย์ สัตว์ พืช รวมทั้งยังส่งผลกระทบต่อธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างมากมายค่ะ ดังนั้นเราควรหันมาใส่ใจและคัดแยกขยะกันค่ะ
ขยะคือ สิ่งของหรือเศษวัสดุเหลือใช้ หรือสิ่งที่เราไม่ต้องการ และต้องนำไปกำจัดทิ้ง ขยะโดยทั่วไปมี สี่ ประเภท ได้แก่ หนึ่ง ขยะเปียก เป็นขยะพวกที่ย่อยสลายง่าย เช่น เศษอาหาร ผักและผลไม้ค่ะ
สอง ขยะอันตราย เป็นขยะที่แหลมคม และมีสารอันตรายปนเปื้อนค่ะ เช่น น้ำมัน หลอดไฟ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุดค่ะ สาม ขยะรีไซเคิล เป็นขยะที่สามารถนำเข้าสู่กระบวนการแปรรูปเพื่อออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ เช่น กระดาษ แก้ว พลาสติก เหล็ก ทองเหลือง เป็นต้นค่ะ
สี่ ขยะทั่วไป เป็นขยะที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์อะไรได้อีก และต้องนำไปกำจัดทิ้งอย่างเดียวค่ะ เช่น ถุงพลาสติก ถุงขนม เปลือกลูกอมค่ะ
ขยะส่วนใหญ่ที่เราพบในโรงเรียนนะคะ คือ กระดาษ ขวดน้ำ กล่องนม และถุงขนมค่ะ ซึ่งเราจะนำขยะพวกนี้นะคะ มาคัดแยกและนำมา reuse เป็นผลงานฝีมือค่ะ เช่น ขยะประเภทกล่องนม เราก็จะนำมาทำเป็นตะกร้าหรือถาดใส่ผลไม้แบบนี้ค่ะ
ขยะประเภทกระดาษและขวดพลาสติก สามารถนำไปจำหน่ายได้ที่ร้านรับซื้อของเก่าค่ะ
และทางโรงเรียนของเรานะคะ ก็มีกิจกรรมที่สนับสนุนการลดขยะค่ะ เช่น หนึ่ง กิจกรรมตลาดนัดของมือสอง เป็นกิจกรรมที่จะให้เพื่อนๆนะคะนำของเล่นของใช้ที่ใช้งานได้และสภาพดี มาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันค่ะ สอง กิจกรรมรณรงค์ เป็นกิจกรรมที่จะให้เพื่อนๆนะคะ ให้หันมาใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติกค่ะ และเป็นการลดขยะประเภทพลาสติกค่ะ สาม กิจกรรมแฟนตาซีลดโลกร้อน เป็นกิจกรรมที่ได้เพื่อนๆคิดและออกแบบชุดแนวแฟนตาซีจากขยะ reuse ค่ะ สิ่งที่ยกตัวอย่างมานี้นะคะ ทุกคนสามารถนำไปเป็นแนวทางการจัดการขยะได้ทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนค่ะ
ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นพลเมืองโลก จงร่วมมือกันและช่วยรักษาโลก ด้วยการคัดแยกขยะกันเถอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ